สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ ช่อง ที จี ฟาร์ม กาญจนบุรีนะครับ วันนี้ ผมจะพามาชมบรรยากาศ นะครับคอกวัวของเรานะครับ ที่ฟาร์มของเรา ตอนนี้กำลังเพิ่งเริ่มสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิวรอบๆนะครับ ของคอกวัวของเรานะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มสร้างครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับ มีต้นไม้มี ลำธารนะครับ อันนี้อันนี้คือคอกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆ อันนี้นะครับ น้องแฮนค็อกนะครับ ส่วนตัวนู้น น้องโรบิน สิ้นเดือนนี้น่าจะได้ตี เอฟ หนึ่ง นะครับ น้องโรบิน ตอนนี้กำลังรอ อ่าเหล็กตีเบอร์อยู่นะครับ ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ตี นะครับ อันนี้ผมฝากนะครับ ที จี ฟาร์ม กาญจนบุรีด้วยนะครับ ช่องเล็กๆแต่กำลังเริ่มหัดทำนะครับ